โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะทุกคนที่เราจะได้เล่นเกมกับพี่แป้งซีบิงอะรอฟังท้ายคลิป อุ๊ย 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 ยังไม่ตกจ้ะอีนี่มองหน้ากูทำไมคะ มองหน้าทำไมจ๊ะอีเจ
ต้องเป็นสายเติมเหรอ
กระโดดกระโดด ขอพักกินเจเล่ Double Jelly Ice มีสองรสชาติลิ้นจี่กับ mixed berry
กินได้สองรูปแบบ
แบบแรกกินแบบเยลลี่หนุบหนับ
Oh my god
หอมลิ้นจี่สุดๆเลยอะที่สองกินแบบไอติมติดแกรม เอาไปแช่เย็นในช่องฟิตนะทุกคน แกะ
ตูดตรงนี้นะทุกคน
หอมเบอร์รี่มาก กินเยลลี่เสร็จอย่าเพิ่งทิ้งนะทุกคน
เพราะว่าเราสามารถนำฝามาต่อเป็นรูปทรงต่างๆได้ด้วยแหละ
ต่อเสร็จแล้วทุกคน นี่ เป็นยังไง น่ารักที่สุดเลยอะ
ใครอยากเล่นเกมกับพี่แป้งกติกาง่ายๆสามขั้นตอน แค่กินต่อส่งหนึ่งกินเจเล่ Double Jelly Ice สองต่อฝาไอเดียสร้างสรรค์สิบฝาขึ้นไป จะเป็นภาพหรือวิดีโอก็ได้ สามส่งผลงานโดยแชร์ลงโซเชียลมีเดียของตัวเอง ใส่แฮชแท็กนี้ด้วยนะ
นี่สิบผลงานที่ถูกใจพี่แป้งและทีมงาน
จะได้ลุ้นเล่นเกม Roblox กับพี่แป้งติดตามรายละเอียดได้ที่เพจเจเล่บิวตี้คลับเริ่มหนึ่งกรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ พิกัดเซเว่นนะทุกคน หรือสั่งออนไลน์ก็ได้ ขอไปฝึกทักษะ Roblox เพิ่มก่อนนะทุกคน
อุ๊บ